ากเลยเรียกเครื่องดนตรีที่น้องนดเล่นผิดทุกคนเลยจริงๆเครื่องนี้เขาเรียกว่าฮูลาฮูปนะฮะ
ไม่ใช่ ฮูลาฮูปเอาไว้
ฮูลาฮูปเอาไว้ลดเอว
อ๋อเหรอก็ต้อง
อันนี้เขาเรียกว่าสล้อ
อ๋อ
อูกูเลเล่
คืออย่างนี้เนื่องจากที่น้องนดเนี่ยเป็นคนเหนือนะฮะอาก็จะขอพูดถึงนดในภาษาเหนือก็แล้วกันจะอี้จะอู้ก็อื้อก็อื้นจะอี้วันนี้เอื้อ
โอ๊ยรายการจะหมดเวลาแล้ว
จะบอกนดว่านดทำให้พวกเรามีความสุขมากคือเราดูนดเล่นคอนเสิร์ตจนลืมไปเลยว่านี่คือการแข่งขันและอาดูนดอาบอกได้เลยว่านดเนี่ยมีสไตล์ของตัวเองมาก
คืออะไร
คือร้องเพลงอะไรเนี่ยก็เป็นเพลงของนดอย่างเช่นเพลงข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ถ้าอานึกได้ผู้หญิงที่ทำให้เรานึกถึงสไตล์ของเขาเองเนี่ยนะฮะตอนนี้ที่นึกได้นะก็จะมีปามี่นะฮะมีพี่ตินาแล้วก็มีคุณเจินเจินบุญสูงเนินนะฮะ คือถ้าร้องเพลงข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ใช่ไหมของนดก็จะร้องสไตล์นดมาถ้าเป็นของคุณตินาก็ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ไม่อะอย่างนี้ไง หรือว่าถ้าเป็นคุณปามี่ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่จะดาจะดำจะดำถ้าเป็นคุณเจินเจินก็ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
ต้องเติมเนื้อเขาเหรอ
ดู
ต้องเติมเนื้อเขาเหรอ
ต้องแต่ส่วนเพลงทรายกับทะเลเป็นยังไงเดี๋ยวให้ครูทางดนตรีการร้องเพลงบอกหน่อย
คือวันนี้เข้าใจอะนะจ๊ะว่าในส่วนของน้องโน้ตนั้น คืออยู่เข้าใจไหมว่า
เดี๋ยวรองเท้าแตะปิดปากเธอเหรอ
ป้าออกโทรทัศน์นานๆจะได้ออกทีดีใจได้มาเดอะสตาร์จุดนี้ก็คือบอกว่าน้องอาจจะบอกว่าอาจจะป่วยด้วยเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการร้องไห้นะคะก็คือว่าเราก็ต้องใช้ลมแล้วก็คอยตบมือให้เข้าจังหวะด้วย
ดีมากดีมากต้องดูหน่อย
ครับครับครับ
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
พอเลยป้า
เดี๋ยวไปติวกันทีหลังแต่เพลงนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเจ้าคุณป้อเจ้าซึ่งก็ขึ้นมาตัวกับน้องนทเนี่ยซาบซึ้งใจกับเพลงนี้มากคือเราซาบซึ้งใจเห็นในความรักความผูกพันของน้องนทกับคุณพ่อแล้วฟังแล้วคุณอาเนี่ยอยู่ข้างล่างถึงกับร้องไห้ตามด้วยความซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกว่า รักคนที่บ้านมากขึ้นไปกว่านี้อีก
จริงๆเมื่อกี้เนี่ยนะฮะอาตุ๋ยนะน้ำตาไหลมาโดนนมสองข้างเลยเนี่ย
นี่ไม่ใช่นม
มันโหนก
อ๋อเหรอ
นี่คือโหนกแก้ม
แก้ม
อ๋อฉันนึกว่าแกโนบรามาดู
โอ๊ย ใครจะกล้าเลย
เอาเป็นว่าให้กำลังใจนดนะ
ถูกต้องคือถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยใครรู้สึกเหมือนกับ 2R คือสนุกซาบซึ้งแล้วก็เห็นในความเป็นนักสู้ของน้องโน้ตด้วยนะคะก็สามารถนะคะดอกจัน
โอ้ย
49306นะคะ อย่าลืม
โทรออกโทรออกด้วยต้องโทรออกด้วย
กดโทรออกด้วยแล้วจะได้ยินเสียงน้องโน้ตขอบคุณมาฟังแล้วหวานไพเราะมาก
ขออีกนิดนึงได้ไหมถ้าดอกจันก็โหวตให้น้องโนตแต่ถ้าดอกไม้จันเอามาให้อาตุ๋ยนะฮะ และที่สำคัญถึงแม้ว่าน้องโนตวันนี้จะป่วยดูฮีโร่ของโนตไว้คือพี่เพชรพี่เพชรไปทำครีโมมาไม่เหลืออะไรแล้วนะยัง
ไม่ใช่
Skinhead skinhead
เอา skinhead เหรอ
เป็นทรงของพี่เขา
ขอโทษก็คือสรุปว่านะครับนดจ๋านดเป็นไอดอลของเด็กวัยรุ่นในวันนี้มากๆพรุ่งนี้นดฟังพี่นะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะ
แล้วก็เป็นวันสำคัญไม่ว่าจะได้ตำแหน่งเดอะสตาร์หรือไม่แต่น้องนทเป็นสตาร์ในดวงใจของเรานะคะและที่สำคัญน้องนทก็มีเพลงแบบดีๆที่แบบว่ามันสะท้อนตัวตนของแบบสาวสาวแบบที่ยังมีความรักอยู่นะ
พูดดีอ่ะพูดดีขอจับนมที
ไม่ใช่นมนี่ไม่ใช่นมนี่หนกแก้มรักแบบไม่ต้องแอบรักนะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครอินนะคะดอกจัน1235009แล้วก็มีเพลงของน้องๆเดอะสตาร์อีกตั้งอีก6คนด้วย7คน8คน
นี่อย่างนี้มันเป็นเซลแมนขายเพลงให้พี่บอยถกลหรือเปล่าฉันเริ่มสงสัยแล้วเอาเป็นว่าทิ้งท้ายภาษาเหนือให้น้องนทแล้วกันนะครับน้องนทน่ารักขนาด
ยินดีเจ้า
ขอบคุณมากครับ ความคิดเห็นจาก